ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่กับอาจารย์ประทีปนะฮะซึ่งเป็นประธานกรรมการบริษัทนิวแลนด์เทคโนโลยีนะครับแล้วก็ทีมผู้บริหารนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับกับอาจารย์ประทีปกันนะฮะเกี่ยวกับการร่วมไม้ร่วมมืออาจารย์ระหว่างบริษัทนิวแลนด์เทคโนโลยีแล้วก็ทางมทร อีสานสกลนครเนี่ยนะครับเริ่มต้นเป็นไปเป็นมายังไงอาจารย์
ครับเมื่อทางรัฐบาลเขามีนโยบาย ร่างกฎหมายกัญชาทางการแพทย์นะครับ เพื่อที่จะให้สามารถที่จะ ขออนุญาตปลูก
นำมาใช้ได้นะฮะครับ
กัญชานะทางการแพทย์และผลิตภัณฑ์อื่นๆนะเราก็เห็นโอกาสว่าเราน่าจะเข้ามาสู่ธุรกิจกัญชา ซึ่งกำลังเป็นเทรนด์ของโลกนะครับ ซึ่งในประเทศอื่นๆเขานำหน้าเราไปไกลแล้ว
ครับ
เมื่อประเทศไทยเรามีโอกาสเนี่ยนิวแลนด์ก็สนใจที่จะเข้ามา เราจึงได้ตั้งบริษัท New Land Technology นะครับ ซึ่งเรามีแผนที่จะเริ่มต้นตั้งแต่ต้นน้ำเลยนะเราจะต้องหาโรงเรือนปลูกที่ได้มาตรฐานออร์แกนิกมาตรฐานสากลนะฮะ
อ๋อ ครับ ครับ
เราจะต้องดำเนินการในเรื่องของ กลางน้ำก็จะต้องมีโรงงานสกัดโรงงานผลิตยาและผลิตภัณฑ์อื่นๆในกลางน้ำนะครับ
อือฮึ อ่าฮะ ครับ
แล้วเราก็ต้องมีปลายน้ำที่จะเป็นคลินิกหรือโรงพยาบาลนะครับ ที่จะรองรับยา
อ่า
รัฐบาลเองก็ มอบหมายองค์กรของภาครัฐ
ครับ
เป็นผู้ดำเนินการ ในนามรัฐบาลก็คือประมาณ 7 ช่องทาง
อือฮึ
ใน7ช่องทางนั้นส่วนใหญ่ก็ จะให้มหาลัย
ครับ
ที่มีความพร้อม ที่มีอย่างเช่นมีคณะแพทย์แผนไทย เราก็จึงเข้ามาทาบทามนะครับ
อ๋อ
มาติดต่อ
เพราะนั้นนั่นคือจุดเริ่มต้นนะครับ
ที่จะเริ่มต้นทำ ธุรกิจนี้นะครับ
ครับครับ
เหตุผลที่เรามาที่นี่คือหนึ่งก็คือเราต้องมีมหาลัย
อ่า ครับ
รองรับที่จะเป็นขออนุญาตให้
รองรับครับ อ่าฮะ
สองก็คือตำรับยาไทยที่โด่งดังทั่วโลกเนี่ยนะ
อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็น ยา16ตำรับซึ่งทำได้ประมาณ
ครับ
9,000 ขนาด
อ่าฮะ
รวมถึง กัญชาที่ฝรั่งเขาใช้เป็นสันทนาการเนี่ยนะครับแบรนด์ที่สายพันธุ์ที่ดังที่สุดเนี่ย
อ่า
เขาเรียกว่าไทยสติ๊กเนี่ยหรือภาษาไทยก็คือพันธุ์สายพันธุ์หางกระรอก
สายพันธุ์หะ ครับ ส่วนแผนการตลาดที่อาจารย์เตรียมเพื่อจะรองรับในการที่จะขยายในตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ
รองรับ ครับ ในแง่ของการความร่วมมือในการขับเคลื่อนร่วมกันเนี่ยก็ เริ่มต้นจากมทร
ครับ
เป็นผู้ถือใบอนุญาตแต่การขับเคลื่อนธุรกิจกัญชามันต้องใช้ทุนมหาศาลดังนั้นเนี่ยถ้าจะให้ขับเคลื่อนเป็นรูปธรรมและมีคุณภาพเป็นที่ยอมรับของนานาชาติเนี่ย
อือฮึ
ก็คงต้องเลือกช่องทางที่เขาเรียกว่ารัฐร่วมทุน
อืม
สัมปทานเป็นของรัฐนะครับ
ครับ
ภาคเอกชนที่มีความพร้อม ซึ่งนิวแลนด์เราขับเคลื่อนมา 2 ปีกว่าเนี่ยเรามีพันธมิตรที่ค่อนข้างครบถ้วนทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำที่จะมาสนับสนุนโครงการ
โอ้โห ครับ
กัญชาทางการแพทย์และผลิตภัณฑ์อื่นของมทรอีสาน
ครับ
เมื่อทั้งสองฝ่ายเนี่ย มีความพร้อมเราก็เซ็นสัญญาความร่วมมือ
ครับ
แล้วก็เริ่มนะครับ ต้นน้ำก็เริ่มที่จะมา สร้างโรงเรือนปลูกกัญชาในแปลงนี้เป็นแปลงที่หนึ่งเราจะสามารถสร้างโรงเรือนนะครับ มาตรฐานสากลนะเป็นออร์แกนิกนะครับ
อือฮึ
ได้เนี่ยถ้าเป็นโรงเรือนปิดเนี่ยทำโรงเรือนปิด
ครับแบบหน้าตาแบบนั้นนะฮะ
หน้าตาแบบนี้นะหนึ่งโรงเรือนเนี่ยเราปลูกได้ประมาณ500กระถาง
ครับ
ปีละสองรอบก็ได้ประมาณ
อืม
1,000 ต้น
ครับ
โรงละ 1,000 ต้นเนี่ยถ้าเราจะเอามาผลิตยา 16 ตำรับยาไทยเนี่ย
แปรรูปนี่ได้ประมาณเท่าไหร่อาจารย์
ถ้าเป็นยาอย่างเดียวในสูตรยาไทยเนี่ยจะได้ประมาณ 16 ล้านแคปซูล
โอ
ต่อหนึ่งโรงนะ
้ ต่อหนึ่งโรงนะฮะ
ตอนนี้เราได้
ที่เห็นนี่คือ3โรงแล้วถูกไหมครับ
ที่ได้รับอนุญาตถูกต้องและปลูกแล้วนะในโรงเรือนปิดเนี่ยนะครับ 3โรงซึ่งเป็นออร์แกนิกนะครับซึ่งจะมีคุณภาพสูงใน3โรงก็แปลว่าเราจะได้ผลผลิตเนี่ยปีหนึ่งประมาณ
อ่าฮะ ครับ
โรงละตัน ซึ่งก็จะสามารถผลิตยาให้กับคนไทยและต่างประเทศเนี่ย
อ๋อ ครับ
ได้ใช้ยาคุณภาพดีราคาถูกนะครับ ซึ่งก็จะช่วยให้คนทั้งโลกเนี่ยได้ประหยัดและสุขภาพดี กลางน้ำเราเริ่มจากโรงงานสกัดนะถ้าเรามี
ครับ
เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์มีทั้งบุคลากรเราที่เชี่ยวชาญผู้จะสั่งก็คือต้องหมอที่เปิดคลินิกกัญชาทางการแพทย์มีสิทธิ์ปรุงยา
อ่าฮะ
มีสิทธิ์จ่ายยา มีสิทธิ์รักษาในคลินิก
ครับ
ดังนั้นไม่ได้แปลว่าจะขายกับคนทั่วไปได้ ซึ่งยากมากนะครับ
อ่าฮะ
เราก็เลยมาสนับสนุนเรื่องเปิดคลินิกกัญชาทางการแพทย์
อ๋ออันนี้ชื่อว่า
ชื่อ คลินิกกัญชาบ้านคุณสุขนะครับ
บ้านคุณสุขนี่ไงตามโลโก้เลยนะครับ
ตั้งอยู่ที่โรงพยาบาล หลวงปู่แฟบ แต่ในการเนี่ยกฎหมายเปิดช่องให้เอาต้นรากใบ
อือฮึ อ่าฮะ
กิ่งทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
ครับ
เอามาผลิตสินค้าเป็นอาหารเครื่องดื่มเป็นเวชสำอาง
อ่าฮะ
คอสเมติก ซึ่งยังสามารถที่จะผลิตสินค้าได้อีกหลายหลายหลายพันรายการ
หลายรายการนะครับ
เราก็เปิดศูนย์อาหารกินกันบ้านคุณสุขสำหรับที่จะรองรับ
อือฮึ ศูนย์อาหารครับ
ในเรื่องของอาหารเครื่องดื่ม
ครับ
ในภาพรวมก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ที่นี่นอกจากเหมือนเป็นเขาเรียก medical tourism หรือมีให้นักท่องเที่ยวชาวจีน
ครับ อ่าอ่า
ชาวต่างชาติที่สนใจเขามาเปิดอิสระในการเข้ามาเรียนรู้
ครับ อ่าฮะ
ที่นี่เหมือน learning center เพราะว่าเราอยู่ในรั้วของมหาวิทยาลัยอยู่แล้ว
นะครับ อ่าฮะ อืมครับ
เราเปิดเป็นระดับสากล แล้วก็เราสามารถนำให้ต่างชาติเข้ามาเป็นการเรียนรู้ร่วมกันของ medical
อ่าฮะ ครับครับ
ที่เป็น cannabis เลยที่เป็นกัญชาทางการแพทย์นะครับ
อ่าอ่า
รวมไปถึงเรา เราก็จะหาผู้ร่วมมาขยายสาขาของคลินิกบ้านคุณสุข
ครับ อ่าฮะ
ซึ่งคลินิกนี้จะเป็นที่พึ่งพาของชุมชน
ครับ
ในแต่ละจังหวัดในแต่ละอำเภอในแผนระยะกลางระยะสั้นระยะยาว
หลักๆสำคัญเลยนะคะ ทางคลินิกของบ้านคุณสุขเองนะคะ เราต้องการจะสร้างงาน ให้กับชุมชน ส่งเสริมเรื่องของการเขาเรียกว่า พัฒนาด้านของแพทย์แผนไทย
อืม
นะคะ ให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ในปัจจุบันนี้ก็จะมีคนจากหลาย ๆ ประเทศนะคะ
อ่าอ่า
เข้ามาดีลกับทางบริษัทนะคะแล้วก็เป็นโอกาสที่เราจะส่งเสริม
ครับ
ให้เกษตรกรนะคะ มีรายได้เรื่องของการปลูก มีความรู้นะคะ ส่งเสริมให้กับทางแพทย์นะคะ
อือฮึ
เพิ่มภูมิปัญญาของประเทศชาติเข้าไปนะคะ
ครับ
แล้วก็ทำให้เรามีชื่อเสียงทางด้านนี้ค่ะ
จะเอาโมเดลนี้นะครับ ไปส่งเสริมให้วิสาหกิจชุมชน
อ
ใช่ค่ะ
ื
มา
ม
ทำความร่วมมือกับทางมทอีสานโดยทางกลุ่มของนิวแลนด์กรุ๊ปจะเป็นผู้ขับเคลื่อน
ครับ
เพื่อส่งมอบแปลงกัญชาที่เป็นระบบ เปิดเนี่ย
อ่าฮะ
ให้กับเกษตรกรเป็นเจ้าของ ซึ่งจะเป็นความยั่งยืนในอนาคตข้างหน้า ถ้า ประชาชนมีสิทธิ์เป็นเจ้าของ ร่วมกับมทรสัก 20 ครัวเรือนเนี่ย
ครับ
ต่อครัวเรือนเนี่ยเมื่อเรารับซื้อผลผลิตมาแปรรูปเป็น finished product แล้วเนี่ย จะแต่ละครัวเรือนจะมีส่วนแบ่งเป็นกำไรกลับไปเนี่ยครัวเรือนหนึ่งตามที่ประเมินไว้ในปัจจุบันเนี่ยน่าจะได้ประมาณครัวเรือนละ
ครับ อือฮึ
600,000 บาทต่อปี
ครับ
หวังว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยภายในปี 2570 เนี่ยกลุ่มเราเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่สามารถผลิต สินค้าอุปโภคบริโภครวมทั้งยานะครับให้กับเพื่อรองรับทัวร์สุขภาพนะครับและการท่องเที่ยวจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาใช้อย่างมากมาย
ครับ
และนั่นหมายถึงเราจะได้เงินตราต่างประเทศเข้ามาในบ้านเราปีหนึ่งหลายล้านล้านบาท อันนี้คือเป้าหมายสุดท้ายของกลุ่มนิวแลนด์กรุ๊ปครับ
ใช่
และนี่คือนโยบายนะครับของทางด้านมทรอีสานนะครับสกลนครและก็บริษัทนิวแลนด์เทคโนโลยีนะครับโดยคณะผู้บริหารนะครับวันนี้ทางเราก็ต้องขอบคุณนะครับทางคณะผู้บริหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมงานของอาจารย์ประทีปนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ
ยินดี
ขอบพระคุณ
มากครับอาจารย์
ครับขอบคุณ
มากครับ
เบียร์ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ